สวัสดีครับวันนี้มาพบกับต้นคุณยี
สาร
วันนี้เป็นวันที่อะไรผม
4 24
วันนี้เป็นวันที่24ครับมีนา2564ครับผม64เนาะ
แม่น
วันนี้จะมาทดสอบว่าวจุฬาครับผมว่าวจุฬาอีสาน150เซนติเมตรครับผมพอดีทดสอบลมฝนครับพี่น้องนี่ครับลมกับบ่แห้งปานใดครับผม ตัวนี้ผมจะทดสอบเป็นจุฬา150เซนติเมตรครับผม สูตรใหม่ของต้นคนอีสานนะครับเนาะ แต่ผมมีขายว่า ผมลองเฮ็ดสูตรใหม่ของปีนี้เบิ่งนะครับ แต่ว่าสูตรเจาะแต่ว่าของผมนี่จะ บ่เจาะช่วงนี้นะครับผมจะเหลือไว้นะครับเนาะผมมาเจาะ เป็น2มิติครับผม นี่ครับติดเป็นผ้าลมที่น้ำเงินครับแต่ว่าธนูนี่ผมบ่ทันได้เฮ็ดใบใส่ครับ พอดีอยู่แถวนี้เพิ่นก็ย่านเพิ่นว่าให้นำนะครับพี่น้อง ก็เลยบ่ใส่ใบธนูก็ใส่แต่ขั้นขึ้นก่อน ทดสอบนะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ที่มาทดสอบให้เบิ่งนะครับไปพุ่มเฮา เดี๋ยวไปถ่ายชมกันเลยครับ
Let's fucking lose it, 'cause it's 2 UK. Are you ready for 2010? Make some motherfucking noise. Put your fucking drinks up.
You are listening to DJ 100 Decibel.
สุดหมองทอพุ่นเด้อหำ เห็นบ่หมองทอพุ่น ลม เดี๋ยวมาถ่าชมกันครับว่าสิขึ้นแนวใดครับผมเทื่อแรกครับผมเทสแรก แล้วครับผมเทสแรก สุราอีสานนะครับเนาะ150ครับ ดีครับพี่น้อง เดี๋ยวไล่เสียก่อน ขึ้นดีครับ ลม กะพอดีครับพี่น้อง บ่ได้ลอง เดี๋ยวที่ไล่เสียกเบิ่งอากาศนะครับเนาะ โอ้ลมบนแห้งครับจังหน่อยพี่น้อง โอ้สั้นขนาดครับ โอ้ซื้อหัวเลยครับพี่น้อง ครับผมตัวนี้ก็ประมาณไล่สองใจครับผม ประมาณไล่สองใจครับ ตอนนี้ก็ไล่ประมาณสองใจ เดี๋ยวปล่อยเสียครับ เพราะว่าผมไม่ได้หมุนธนูครับพี่น้อง เพราะว่าไอ้ยานเพิ่นว่าให้นะครับเนาะ มาเลยมาทดสอบให้ ก่อน ยานเพิ่นว่าให้ ตัวนี้อยากเตือนหาลมจังน้อยครับ เดี๋ยวที่ปล่อยเสียกไปอีกนะครับเนาะ สายหาลมครับ สิไล่เบิ่งอาการมัน ว่ามีอาการหมุนบ่ครับถ้าเจอลมแห้งนะครับเนาะ ถ้าเจอลมแห้งว่ามันจะมีอาการกินซ้ายกินขวาหรือ แนวไหนนะครับเนาะสิเบิ่งอาการเวลามันเจอลมแห้ง เบิ่ง ไปครับพี่ ครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งนี่เบิ่งเบาเบิ่งครับพี่น้องเดี๋ยว ที่เบิ่งอาการมันนะครับเด้อว่ามันเอียงบ่ เอียงอยู่เนาะ
เออ No.
ครับพี่น้องก็ขึ้นพิธีเรียบร้อยครับผมแต่ยังมีอาการ เอียง ไปด้านขวามือของผมนะครับเนาะ เดี๋ยวจะ ยังจะมาแก่จักหน่อยครับเลื่อนมาแก่จักหน่อย แต่ก็ขึ้นดีครับผม ขึ้นทีเดียวนะครับเนาะ บ่มีถึกลมแห้งบ่มีอาการหมุน เดี๋ยวเอาไปผูกกันเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวไล่ออกไปอีกอะ ไล่เบิดเลยครับ เห็นบ่ครับ นี่มีอาการเอียงอยู่เอียงขวาจังหน่อย เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวที่ผูกไว้ครับผม ผูกเบิ่งอาการมันจะเข้าครับ ครับผมก็ขึ้นวิธีเรียบร้อยครับวาวจุฬา150เซนติเมตรครับผมแต่ยังมีอาการเอียงเวลาเจอลมแห้งครับ ไปด้าน ขวามือของผมครับผม นี่ครับ ก็ขึ้นดีครับเด่นลมบนดี ดวงตัวนี้ครับสั้นแห้งครับผม นี่ครับ เบิ่งสังเกตเบิ่งเสือกเลยครับผม อู้ขึ้นสูงแฮงครับพี่น้อง ขึ้นสูงแล้วก็สั้นพร้อม สั้นดีครับ ผมจะปล่อยไว้ประมาณจะเข้าครับผมให้ปีกมันเข้าที่นะครับเนาะ ขึ้นดีครับผมสำหรับ สูตรตัวใหม่ สูตรไล่เบาครับ ผมเอื้อน ซื้อสูตรนี้ว่าสูตรไล่เบาแคมชิมิครับผม ขึ้นดีครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆของต้นคนอีสานนะครับเนาะ ผมก็ที่ เตรียมจัดส่งให้พี่น้องทางอุบลราชธานีครับผมสำหรับตัวนี้ก็โอเคครับผม บ๊ายบายครับสวัสดีครับ